พวกเนี้ย นั่นแหละ redstone ใยแมงมุมไอ name tag อะไรพวกเนี้ยไอเชือก slime ball เนี่ย ผมได้มาจาก spawner ของ ผมผมไปเจอสอง spawner คือของซอมบี้แล้วก็ ของ แมงมุมอะเออ spider นี่ฮะ นี่ด้วย เนี่ยหนังสืออะไรไม่รู้ เนี่ย ไอ้เรื่องอะไรกันเลย เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม เออตอนนี้ผมอยู่ใน อาทุย เออ Minecraft Survival นะครับผมอันนี้บ้านผมเอง โอ้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ลีชิต creeper อยู่ตรงนั้น ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาเด้อเพื่อนเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลุกเข้าก่อนปลุกเข้าก่อนใจเย็น creeper อย่าเล่นขี้โกงนะจ๊ะ มันไม่แฟร์จะถูกบแพ้นะลูกเอา เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมข้าวไม่พอ ทำไมข้าวไม่พอ อืม ถ้ามีเสียงรบกวนแล้วผมขออภัยด้วยคือ ทีวีบ้านผมเองแหละ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลก ไปไหนดีไปไหนดีเออ อืมตอนนี้ขาดแคลนไม้ นะฮะ เออเรา เราเราเราเออเราเรา เราไป เออเออ ไปตัดไม้เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลกเมื่อกี้แหลก เมื่อกี้มันเกิดอาการแหลกนิดหน่อย เออเดี๋ยวไอชื่อ ไอชื่อ ข้างนี้ข้างนี้เห็นเห็นนะ อย่าคิดว่าซ่อนแล้วจะไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอ่าอาจจะเอา นี่อ้าวอยู่นี่เออ อ่าอ่าแหลกแหลก ชิบหาย เฮ้ย เสียงทีวีบ้านผมดังๆนะผมก็ได้เป็น skin ใหม่แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ย่อตูดแป๊บ ชิบหาย ลงไป ตายแน่นอนฮะ นะแล้วเอ้ยผมไปทำก่อนดีกว่าตอนนี้เหล็กเราเยอะ นะฮะเหล็กเราเยอะ นะ โอเค โอ้ย ไม่รู้ทำอะไรกันนะ อันในภาพผมเอง เออนี่คือสไตล์การตกแต่ง <laughs> เฮ้ยเอาเอาไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวเออตรงนี้แหละ เราจะ ใช้เอาเอามาให้หมดเลยทำได้แค่ไหนแค่นั้นเดี๋ยวค่อยไปขุดใหม่ก็ได้ ไม่แค่ผม ไอแอปเปิลทองไออะไรพวกเนี้ย นั่นแหละ redstone ใยแมงมุมไอ name tag อะไรพวกเนี้ยไอเชือก slime ball เนี่ย ผมได้มาจาก spawner ของ ผมผมไปเจอสอง spawner คือของซอมบี้แล้วก็ ของ แมงมุมอะเออ spider นี่ฮะโอ้ นี่ด้วยเนี่ยหนังสืออะไรไม่รู้เนี่ย ไอ้ มันอ่านว่าอะไรวะ efficiency อะไรของมันไม่รู้ โอเค เอออ่ะอ่ะจะออกมาทำไมวะเนี่ย เราจะคาบกรอบไม่ใช่เหรอ เออ เฮ้ยคับเสื้อก่อน กางเกง รองเท้าเรียบร้อยโอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวไอชิดผมใส่เกราะแล้วนี่หว่า เอ๊ะแล้วกูจะขับเพื่อจะสไลด์ได้ไหมเนี่ย ชิบหายเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เปลืองเหล็กเลยไม่เป็นไรเผื่อชุดเกราะพังเนาะเป็นไง ผมคิดแล้วเรื่อยๆสร้างสรรค์ทุย
เออทำไปเล่นไป
สร้างสรรค์
ไปงงงงแงงแงงอยู่เลย
เดี๋ยว ต้องดิ่งพระสุธา ดิ่งอ้าอือเรียบร้อย ดิ่งตาย เดี๋ยวเราเอาใหม่เอาใหม่ เอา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 ค้างค้างโอเคเอาเจย โอเคลงแบบพี่เลนพี่เลนฮะ อุ้ยเลเวลไปหมดเลยอุตส่าห์เก็บมาไม่นานนะ เดี๋ยว เดี๋ยว
ถูก
เอ๊ะ อุ้ยให้แอปเปิลทองใครไม่ได้
แจกนิดนิดหน่อย
แล้วมีอะไรตกอีกไหมเนี่ย
ถูก น่า หยิบโยง
โอ้ไม้กระเด็นมาถึงนี่เลยเหรอ ไม่มีเลยใช่ไหมโอเคเหลือน้ำ น้ำน้ำ
มึงไปแบบ
น้ำแล้วก็ทอชดาบ
ไม่น่าถูก
แล้วก็ดาบแล้วก็ดาบ
เหมือนเดามั่ว
เดี๋ยวผมจะไป เออ เอ้ ทางขึ้นนี่มันรันทดจริงๆ เออเอาค่ะแหลกแหลกเมื่อกี้มาแหลก ผมจะไป เออ นี่ผมจะไปทำ pickaxe pickaxe อีพูดไม่ถูก pickaxe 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 diamond เออ ใช่ เออเร็วมันแหลกมันแหลก pickaxe diamond นะฮะ
วิธีไม่บอก
อืม
วิธีไม่บอก
เอ้ย ลืมไปตอนนี้อยู่ใน
วิธี
Minecraft หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งจุดเก้า